สวัสดีจ้า วันนี้มีเมนูหอยทอดจ้า มาดูส่วนผสมของหอยทอดจ้า ก็จะมีหอยแมลงภู่ ถั่วงอก ต้นหอมผักชี แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งข้าวโพด แป้งโกกิ ไข่ พริกไทย น้ำปูนใส ซีอิ๊วขาว โรสดี ซอสมะเขือเทศ ขั้นตอนแรกจะมาผสมแป้งก่อนจ้า จะใส่แป้งสาลีลงไป แป้งสาลีจะใช้สี่ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะ และก็แป้งโกกิสองช้อนโต๊ะจ้า แล้วใส่น้ำปูนใส ถ้าไม่มีน้ำปูนใสใช้น้ำเย็นจ้า แล้วคนแป้งให้เข้ากันจ้า พอผสมแป้งเข้ากันดีแล้วก็จะใส่หอย และต้นหอมที่ซอยไว้ เรามาทอดหอยกันเลยจ้า ตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมัน แล้วก็ตักหอยใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ตอกไข่ลงไป แล้วเกลี่ยไข่ไปให้ทั่วกระทะ จะใช้ไฟปานกลางจะไม่ใช้ไฟแรงจ้า พอด้านล่างเริ่มสุกก็จะกลับด้าน และต้องคอยกลับไปกลับมาจนแป้งกรอบ พอแป้งเริ่มเหลืองกรอบแล้วเขี่ยหอยไว้ด้านข้าง แล้วจะใส่ถั่วงอกลงไปผัด จะผัดถั่วงอกแค่สลดจ้า หอยทอดเราพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า ตักใส่จาน โรยพริกไทยแล้วก็ซอสมะเขือเทศจ้า มากินหอยทอดด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปและเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า